หนึ่งความคิดที่จะทำให้คุณสำเร็จและร่ำรวย ถ้าคุณเนี่ยอยากจะสำเร็จ ถ้าคุณเนี่ยอยากจะมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะต้องคิดแบบคนสำเร็จ และคุณจะต้องคิดแบบคนรวยนะครับ และวันนี้ถ้าคุณเนี่ยอยากจะสำเร็จ คุณจะต้องคิดว่าฉันเป็นคนกำหนดโชคชะตาชีวิตของฉันเอง คีย์เนี้ยสำคัญมาก คือคุณเนี่ยจะต้องคิดอยู่ตลอดเวลาว่าคุณเนี่ยเป็นคนกำหนดโชคชะตาของตัวเอง คุณสามารถกำหนดได้ว่าคุณเนี่ยจะมีรายได้เท่าไหร่ ว่าคุณเนี่ยจะมีครอบครัวแบบไหน ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวคุณ แต่คนส่วนใหญ่นะครับ มักจะใช้ชีวิตแบบปล่อยไปตามโชคชะตา ปล่อยให้โชคชะตากำหนด จริงๆแล้วอะคุณสามารถกำหนดโชคชะตาชีวิตของคุณได้ เริ่มจากการควบคุมความคิดของคุณ ถ้าคุณเนี่ยบอกกับตัวเองเสมอว่าฉันเป็นคนกำหนดโชคชะตาชีวิตของฉันได้ คุณน่ะจะลงมือทำในสิ่งที่คุณเนี่ยอยากจะทำจริงๆ คุณจะลงมือทำตามความฝันของคุณ เพราะคุณน่ะกำหนดเอาไว้แล้วว่าคุณเนี่ยอยากจะเป็นใคร คุณอยากจะมีรายได้เท่าไหร่ คุณอยากจะมีครอบครัวแบบไหน ความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณน่ะ คุณอยากจะให้มันดีขนาดไหนก็ได้ มันขึ้นอยู่กับความคิดของคุณ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้คุณจะต้องบอกกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา และบอกกับตัวเองทุกวันเลยว่าฉันเป็นคนกำหนดโชคชะตาชีวิตของฉันเอง ไม่ใช่ดวงดาวเป็นคนกำหนดคุณ แต่คุณจะต้องเป็นสาเหตุ คุณจะต้องเป็นจุดกำเนิดของความสำเร็จทั้งปวง และถ้าคุณเนี่ยบอกกับตัวเองแบบนี้ทุกวัน คุณเนี่ยจะเดินทางไปสู่ความสำเร็จได้ คุณจะสามารถเดินทางไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยได้ เพราะคุณบอกกับตัวเองเสมอว่าฉันเป็นคนกำหนดโชคชะตาชีวิตของตัวเอง